สวัสดีครับ ผมนักศึกษาวิทยาลัย อีเทค แผนก ช่างยานยนต์ไฟฟ้าระดับ ปวส หนึ่ง โดยวันนี้ผมจะมาแนะนำการเรียนในระดับ ปวส หนึ่ง ของแผนกเราครับ
งานระบบกักเก็บพลังงาน เรียนรู้ตั้งแต่กระบวนการผลิตแบตเตอรี่ ประเภทของแบตเตอรี่ พารามิเตอร์ของแบตเตอรี่ การวัดความต้านทานภายในเซลล์ การคัดเลือกเซลล์ การออกแบบและประกอบแบตเตอรี่แพ็ค พร้อมการเลือกใช้ และติดตั้ง บี เอ็ม เอส การวัดแรงดัน การตรวจสอบ contactor แบตเตอรี่แรงดันสูง และการวิเคราะห์แบตเตอรี่แรงดันสูงของรถยนต์ไฟฟ้า งานระบบสถานีอัดประจุยานยนต์ไฟฟ้า การใช้เครื่องอัดประจุให้เหมาะสมกับแบตเตอรี่ ขั้นตอนการชาร์จ การตรวจสอบสถานะ ซอฟต์แวร์และการสื่อสารของเครื่องอัดประจุ การถอดประกอบ ตรวจสอบ การบำรุงรักษาอุปกรณ์ในงานอัดประจุยานยนต์ไฟฟ้า การติดตั้งวอลชาร์จ และทดสอบการทำงานของวอลชาร์จ ระบบป้องกันและความปลอดภัยของสถานีอัดประจุ งานไฟฟ้าแรงเคลื่อนต่ำในยานยนต์ไฟฟ้า เรียนรู้เกี่ยวกับหลักการทำงานของระบบไฟฟ้าแรงเคลื่อนต่ำในยานยนต์ไฟฟ้า ระบบไฟฟ้าส่องสว่าง ไฟสัญญาณ ระบบกระจกไฟฟ้า ระบบปัดน้ำฝน ระบบวิทยุ ระบบกระจกมองข้าง อุปกรณ์อำนวยความสะดวก รวมถึงการบำรุงรักษา การตรวจสอบซ่อม เปลี่ยน และแก้ไข ได้อย่างปลอดภัย งานไฟฟ้าและเครื่องมือวัดไฟฟ้าในยานยนต์ไฟฟ้า หลักการทางไฟฟ้าและอิเล็กทรอนิกส์ ความต้านทาน ตัวนำไฟฟ้า ฉนวน แหล่งกำเนิดไฟฟ้า สายไฟฟ้า อุปกรณ์ป้องกันในงานยานยนต์ไฟฟ้า การใช้เครื่องมือวัดทางไฟฟ้า เช่น การวัดแรงดันไฟฟ้า การวัดความต้านทาน การทดสอบความเป็นฉนวน การใช้เครื่องกำเนิดสัญญาณออสซิลโลสโคปสำหรับการวัดในงานยานยนต์ไฟฟ้า เพื่อให้นักเรียนสามารถใช้งานได้อย่างถูกต้องและปลอดภัย